จัดกิจกรรมโดยแฟนคลับของพี่เป้าสายัณห์ สัญญานะครับ
ครับผม
ผม ครับก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านิดหนึ่งครับหลังจากนักร้องต่อไปนี้แล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านดร.ประสิทธิ์บุตรศรีคุณดำเนินมิตรมงคลคุณเลสุประโชติคุณชัยโยคุณเบิร์ตคุณทรงธรรม
ครับ
บุญปัญญานะครับรออยู่ข้างๆเวทีได้เลยจะไปคิวต่อไปประกาศทราบล่วงหน้านะครับ
ครับ ต่อจากนักร้องคนนี้
ต่อจากคนนี้แล้วก็ต่อจากคนนี้
ครับ
พบกันแน่นอนกับแสนรักเมืองโคราชเดี๋ยวจะขึ้นทำหน้าที่บนเวทีนะครับต่อจากนักร้องท่านต่อไปนี้
ครับผม อ่ะ
นักร้องท่านต่อไปนี้นะครับเป็นเพลงที่ท่านประธานในพิธีนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดเป็นผู้ขอมาบอกว่าอยากจะฟังเพลง
อะไรอะไรแวบ
เสียงอะไร
ๆ
ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผมส่งมอบเลยนะครับ
ครับผม
แต่ว่าก่อนส่งมอบ นักร้องท่านนี้เป็นนักร้องจากสปป.ลาวน้องกุ้ง นะครับบ่าวกุ้ง
อ่า
จะมาร้องเพลงไก่จ๋า เป็นเพลงดังมากๆของพี่เป้า
อ่า
ซึ่ง ได้เลยเดี๋ยวซึ่งท่านประธานท่านขอมานะท่านวัฒนธรรมจังหวัด ท่านขอมาอยากจะฟังเพลงนี้
ครับ
เอาเชิญพี่เป้าไม่ใช่
แสนรักเมืองโคราชครับปรบมือเป็นแรงใจให้สักนิดหนึ่งครับ
เชิญพี่แสนรักทำหน้าที่ครับขอบคุณครับเชิญครับ
ขอบคุณคุณขอบคุณลุงโลด
โฆ ษกดัง
ขอบคุณลุงโลดพัทลุงมากครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่ ไปแล้ว
สวัสดีครับครูไพบูลย์บุตรขันครับผมสวัสดีครับ
ไพฑูรย์ไพฑูรย์
แหมผมเห็นแล้วผมชอบเหลือเกินครับ
ครับ
ถึงไหนแล้วครับนี่ โอ้ ต่อไปนี้กรณีพิเศษใช่ไหมนักร้องจากต่างประเทศใช่ไหมครับ โอเคครับผม พี่น้องในเสมอพี่น้องแฟนเพลงชาวสายเย็นสัญญาทุกท่านครับ
ครับ
ภาพณเบื้องหน้าที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นั้นเป็นความรักสมัครสมานสามัคคีเป็นความดีของผู้มีน้ำใจที่ชื่อดร.ช้าง
ครับ
นะครับอภิชาระยับศรีนะครับหากมีผู้ชายแบบเขาสัก5 คนในประเทศนี้ผมเชื่อว่าทุกเสิ่งอย่างจะดียิ่งกว่านี้อีกนะครับ
ครับผม
เข้าสู่เอาคุณก็อยู่ดี
อยู่สิ
เขาให้เรียกใครเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อนักร้อง
สปป.ลาวใช่ไหม
ใช่ไหม น่าจะใช่นะนักร้องก่อนใช่ไหม
แมนบอบาวกุ้งขึ้นมาเลยลูกครับ
ครับ
เด็กหนุ่มรูปหล่อจากสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านของเราปรบมือให้แรงใจกับบ่าวกุ้งสักครั้งนะครับ
สบายดีทุกๆคนข้าพเจ้าชื่อกุ้งมาจากสปปลาว เดินทางมาฮอดจังหวัดสุพรรณบุรีก็จากบ้านมาก็ประมาณ 2,500 กิโลเมตร จึงมาฮอด
สปลาวนี่ใช่เวียงจันทร์หรือเปล่า
เป็นภาคเหนือของสปปลาวที่แขวงหัวพัน ຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາເຫັນແຟນເພງຂອງລຸງເປົ້າ สายัณห์ สัญญา ອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ເພາະວ່າປີກາຍນີ້ມາແລ້ວ ມາຄັ້ງໜຶ່ງ ປີນີ້ກໍຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍ ເກືອບຕົກຍົນ ເພາະວ່າພາຍຸເຂົ້າຊ່ວງນີ້ ແຕ່ວ່າກໍໂຊກດີທີ່ໄດ້ມາ ຍິນດີທີ່ໄດ້ຮູ້ຈັກທຸກຄົນເດີ້
ไอ้พากับไอ้ยุเนี่ยอย่าให้เข้าประเทศไทย
ใช่ใช่
ให้มันแยกกันพาไปหนึ่งประเทศหนึ่งยุไปประเทศหนึ่ง
ໂດຍ ມື້ນີ້ຂໍມາຮ້ອງເພງໄກ່ຈ໋າໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຟັງ ເພື່ອລຳລຶກເຖິງລຸງເປົ້າ สายัณห์ สัญญา ນຳກັນ ໂອເຄ ເຊີນເລີຍ
ขอบคุณเชนรถบ้านนะครับ จากนครสวรรค์ สุมตะบงครับ มอบพวงมาลัยน้ำใจให้ครับ
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่ไก่ชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋า ขอเพียงสายตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมอง ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ไฉนถึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อ วาง
ขอบคุณน้องอ้อยดีเสมอครับขอบคุณมาก
เปรียบเหมื อน ชกบนกระดานโปรดจงรักเขา
ขอบคุณแฟนเพลงครับ
นานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า ขอบใจหลายๆสำหรับมาลัยน้ำใจที่มอบให้ คนสปป.ลาวคนนี้ ขอบใจหลายๆ
ฝากความสุขไปถึงพี่น้องชาวสปป.ลาวด้วยนะครับ ลูกหลานของท่านรักสายัณห์สัญญา ข้ามน้ำข้ามภูเขามาถึงสุพรรณบุรีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนองน้ำตาอยู่นะ ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง คงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนนกรอยชอบบนกระดาษโปรดจงรักเขา นานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ขอรอยยิ้มเสียงปรบมือให้เขาสักครั้งนะครับ
ขอบใจหลาย
บ่าวกุ้งสปป.ลาวขอบคุณครับ
ๆขอบใจหลายๆอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห น่ารักมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ขอบใจหลายๆ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ท่านเห็นเป็นอย่างไรครับเกี่ยวกับการร้องของนักร้องคนนี้ครับ
เขาร้องได้ดีครับ
ครับผม
ร้องดีเหมือนลูกทุ่งของไทยเลย
ของแท้เลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
คือการเป็นนักประพันธ์เพลงตอนนี้ก็จากไปหลายท่านแล้วนะครับต่อไปคิวของดากี้นี่จะไปเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ยังอยู่อีก15 ปี
ประวัติการเริ่มต้นเข้าวงการอะไรต่างๆเราจะต้องรีบ เรียงไว้เลยไหมครับหรือไงผมจะได้อ่านถูกครับ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านบุคคลต่อไปนี้เป็นคนสำคัญครับ
อ้าว
เป็นบุคคลเป็นนักพูดอัจฉริยะนะครับเขาให้ความสำคัญกับคำว่าอุตสาหกรรม
ครับนักร้องท่านต่อไปนะครับ
ใครครับ
คุณดาวฤกษ์ประกายแสง
อ่า
เฝ้าดอกฟ้า
ครับ
ผลงานเพลงเก่าของสอนคีรีศรีประจวบที่สายันนำมาขับร้องจนโด่งดังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับเชิญพบกับคุณดาวฤกษ์ประกายแสงครับเดี๋ยวสักครู่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับท่านประธานในพิธีท่านบอกว่าอยากจะฟังเพลงไก่จ๋าเดี๋ยวได้ฟังนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ เข้าดอกฟ้าครับผม ผมใช่ผม
ครับสักครู่นะครับเพลงเฝ้าดอกฟ้า ครับนักร้องที่ยังมาลงคิวนะครับไปลงคิวที่วิลลี่นะครับด้าน ขวามือของเวทีนะครับ ไปลงคิวที่น้องวิลลี่แล้วก็ทีมงานสตาฟ ของวิทยวัฒน์นะครับอยู่ตรงนั้น ทราบไปนะครับ เชิญ ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่
ครับ เฝ้าดอกฟ้าของสอนคีรีนะครับเอาสอนคีรีก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพลง ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เกิดเป็นชาวดินทวินคอยแงนคอตั้ง บามุ่งหวังจะเด็ดดอกฟ้า หวังว่าจะได้เชยชม คนเขายามหมิ่น ว่าเป็นดินโคลนตม ถูกเขาเอาน้ำลายถม จึงต้องอกตรมหนักหนา เกิดมามีกรรมเจ็บช้ำใจไม่มีสิ้นสาง ระทมอกตรมอ้างว้างเหมือนตั้งพิมพ์คำอุรา ฐานะของพี่ นี่เปรียบดังชาวนาศักดิ์ศรีของน้องเหนือกว่า เพราะว่าเป็นลูกเศรษฐี ถึงหัวใจเราจะรักใครกันแทบสนิท มันก็มาติด กำแพงประเพณี ดอกกัญชาคู่กับดอกฟ้าคนไม่มี หัวใจ ของพี่นี้จึงเป็นทางทรมาน เกิดเป็นชาวดินทวินคอยแงนคอตั้งบ่า มุ่งหวังจะเด็ดดอกฟ้า เหมือนว่าเศร้าโศกสมสาร เฝ้าดอกฟ้า ม่วงเฝ้าจนสวงแหกราดอกฟ้ายังไม่ร่วง คือการดอกฟ้า แห้ง เหนียว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ดีใจครับที่มีศิลปินมามากมายครับมาร่วมงานรำลึกของพี่เป้าเลยนะครับ เกิดเป็นชาวดินทวินคอยแงนคอฟัง ตามุ่งหวังจะเด่นดอกฟ้า เหมือนหน้าเศร้าโศกสมสาร เฝ้าดอกฟ้าม่วง เฝ้าจนสวงแหกราดอกฟ้ายังไม่ร่วง คือการดอกฟ้า แน่น เหนียว ขอบคุณครับ
ดาวฤกษ์ประกายแสงนะครับเป้าดอกฟ้าขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับผมก็ นำเพลงของพี่เป้ามาให้แฟนเพลงได้ฟังกันนะครับ กับในช่วงบนเวทีช่วงนี้ก็เป็นการ